สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้มาหยังหมู่เฮา มื้อนี้ว่าสิมาอั่นทำบุญจ้ะ อันทำบุญอัน เนื่องจากวันใกล้คล้ายวันเกิดจ้ะ เกิดวันที่แปดก็เลยว่าสิมาซื้อแนวทำบอกทำบุญนี่จ้ะได้ดอกไม้พร้อมอยู่วัด วัดอะไรนะ วัดอะไร ประธาน วัดภูปอ ประธานเพิ่นเอิ้นชื่อวัดหยังเนาะประธานอินบ่ วัดอินประธานพรจ้ะถวายนี่สังฆทานเพิ่นเป็นหยังจังถวายอันนี้ นี่แหละจ้ะ อันนี้เพิ่นเอามาไว้ทานให้เฮาบูชาเป็นหยังจังบ่ซื้อมาแต่ตลาดพันสิว่า คือเฮามาบูชาอยู่นี่เพิ่นก็สิได้บุญอีกสองรอบสามรอบจังซี้แหมจ้ะ นี่เอาเครื่องสังฆทานมื้อนี้สิเลือกเป็น เลือกเป็นอันนี้ดีบ่หรือว่าเลือกอันไหนเนาะเอาไหนดีหรือว่าอันนี้อ๋อมีแบบแบบนี้ดีบ่เนาะนี่แหละจ้ะนี่ถูกสิ่งถูกอย่างมื้อนี้สิมาทำบุญ วันที่แปดจ้ะวันที่แปดแต่ว่าวันนี้เรามาทำบุญ วันเกิดจ้ะวันเกิด เดี๋ยวนี่แหละจ้ะสิเอาสิ่งที่เฮาเขาเอิ่นว่าบูชาเพิ่นจ้ะทำบุญทำทานนำเพิ่นเนาะแบ่งหยังแน่ละเฮาทำบุญนำเพิ่นไปไปจ้ะไปทำบุญนำกันเพิ่นอยู่บ่น้อจ้ะนิมนต์เลยจ้า แกงก่อน ดอกไม้ก็เพิ่งมันไปแล้วบ่ ฮ้อนหลาย
เตรียมไว้แต่วัน
เออมาเข้าตู้เย็นไว้แหม
ว่าสิมาเตรียมไว้
อืม กราบก่อนบ่ค่ะ
เออ
จับนี่บ่
เออ อิมานิมะยัง
อิมานิ
ภันเต
มายังภันเต
สังฆทา
สังฆทาวานิ
ปัจจุปัจจยานิ
ปัจจุปัจจยานิ
ปฏิ
ปฏิคันหาตุ
เทวะ
อัมหากังเจวะ
เทวะ ยะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวายสังฆทาน
ใจ
เครื่องปัจจุปัจจัย
ต่อเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ต่อเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถวายแด่
ถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
แก่ญาติ เจ้า
แก่ญาติของข้าพเจ้า
มีบิดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่า
ปู่ย่าตายาย
พี่น้อง
พี่น้องหญิงพี่น้องชาย
เทวดา
เทวดาทั้งหลาย
สรรพสัตว์
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งเจ้ากรรมและนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมและนายเวร
ส่วนตัวของข้าพเจ้า
ส่วนตัวของข้าพเจ้า
ขอให้มีความ
ขอให้มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
เออ วันเกิด ทุกคนทุกคนเลย มีโชคมีชัย ให้ทุกข์ให้ทุกข์ให้โรคให้ภัยให้ครอบครัวให้ มีลำลำด้วยเฮงๆปังๆเด้อ เจริญเจริญใน ที่การงานเด้อ เออคือ นักรักษา ทุกคนทุกคน เดินทาง
สาธุ
ไปไกล มีโชคมีชัย
ก็ดีละสิมีโชคกันให้
อืม
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติยะโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง สัพพะไปสัพพะเคราะห์อะไรสัพพะปาปังวินัสสันตุ ตุ สุขเด้อ เอ อืม
กรวดน้ำก่อนจ้ะ อันนี้ทำบุญแล้วก็ได้มากรวดน้ำลงดินแล้วจ้ะ สาธุเด้อมื้อนี้ผู้ข้านางกุลปาลี ได้มาทำบุญ วันเกิด ขอให้ชีวิตผู้ข้าจงเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเหลืองเลื่อม บ่ว่าลูกเต้าก็ขอให้ประสบความสำเร็จทำในสิ่งที่ดี ก็ประสบความสำเร็จบ่ว่าลูกว่าหลานเด้อ บุญคุ้มครองสาธุ